สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเขียนบล็อกเชนด้วย Python นะครับว่าเป็นยังไงแล้วมันยากง่ายยังไงครับตรงข้อมูลพวกนี้นะครับผมก็ไปเรียนมาจาก futureskill เนาะถ้าใครอยากได้ความรู้แบบเต็มๆละเอียดยิบนะครับก็ผมแนะนำให้ไปเรียนกับ futureskill ได้นะครับแต่วันนี้ครับผมจะมาเออเหมือน overview คร่าวๆแล้วกันครับเป็นการทบทวนตัวเองเนาะไม่ได้ถือว่าเป็นการค้านะครับก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนนั้นไปเรียนเพิ่มเติมได้ที่ futureskill อีกทีหนึ่งนะครับโอเค ก่อนที่เราจะเริ่มการเขียนโค้ดบล็อกเชนเนาะก็มาดูว่าไอ้บล็อกเชนเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรแล้วมันคืออะไรกันบ้างเนาะนะครับไอ้ตัวบล็อกเชนเนี่ยมันถูกเกิดมาเพื่อที่จะทำให้ข้อมูลนั้นมีความโปร่งใสมากขึ้น ทุกคนสามารถที่จะตรวจสอบได้นั่นเองโดยปกติแล้วนะถ้าเราจะมีข้อมูลข้อมูลหนึ่งที่มันสำคัญเนี่ยเราจะให้ใครตรวจสอบได้ ก็ต้องให้คนที่น่าเชื่อถือที่สุด อย่างเช่นธนาคารหรือว่าข้าราชการนะครับมาตรวจสอบข้อมูลของเราเนาะแต่ว่าในบล็อกเชนเนี่ยมันจะเพิ่มมีการตรวจสอบเกิดขึ้นได้ ทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับข้อมูลตรงนั้นสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ได้ และการที่ทุกคนสามารถตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ได้ครับมันก็มันก็มีข้อดีก็คือมันแก้ไขได้ยาก เมื่อมันแก้ไขได้ยากนะครับมันก็เกิดการที่มันมีความ security มากขึ้น ถ้ามีใครคนหนึ่งแก้ไข ทุกคนนั้นก็ต้องรับรู้ว่าไอ้ตรงนี้มีการแก้ไขหรือว่าการเกิด error เกิดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือความหมายของบล็อกเชนเนาะหรือว่า decentralized นั่นเองนะครับก็ไปหาดูความรู้เพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ผมแบบคร่าวๆแบบเร็วๆนะฮะโอเค ก่อนที่เราจะมาเขียนโค้ดครับก็อันดับต่อมาครับก็ไปดูที่เว็บไซต์ตรงนี้เนาะเป็นการเกี่ยวกับเอ่อการให้เราเรียนรู้ว่าไอ้บล็อกเชนเนี่ยมันคืออะไรแล้วประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างเนาะนะครับปกติแล้วนะครับไอ้บล็อกเชนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะตรวจสอบข้อมูล Data นั่นเองนะครับดังนั้นเราต้องมี Data เข้ามานะครับก็ผมจะใส่คำว่า Data เนี่ยผมอาจจะเก็บคำว่า meehai แล้วกันนะฮะนะครับใน Data เมื่อมี Data ปั๊บสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีไอ้ตัวนี้เกิดขึ้นนะก็คือ hash นั่นเองไอ้ hash นี้มันก็คืออะไรครับไอ้ hash นี้มันก็เหมือนกับการเข้ารหัสอย่างหนึ่งครับก็คือเอา Data มาแปลงเป็นรหัสเข้าโค้ดที่มันสามารถที่จะแก้ไขได้ยากใช่ไหมฮะสังเกตว่ามันมีตัวเลขหลายตัวอักษรหลายตัวมากนะครับเป็นเลขฐาน สิบหก นะครับดังนั้นการที่คุณจะแก้ไขกลับมาหรือว่าการ decode ของ hash เนี่ย decode hash กลับไป Data เนี่ยมันค่อนข้างจะยากเพราะว่ามันด้วยไอ้ตัวเลขฐาน สิบหก เนี่ยมันมีหลายตัวมากนะครับทำให้การความปลอดภัยในเรื่องการเข้าข้อมูลแบบ hash เนี่ยมันก็มากขึ้นนั่นเองนะครับในบล็อกเชนของเราในปัจจุบันเนาะก็อย่างเช่นเออพวกคริปโต bitcoin เนี่ยก็จะมีการเข้ารหัส hash ที่ชื่อว่า เอส เอช เอ สองห้าหก นะเป็นมาตรฐานหนึ่งนะครับที่ใช้ในการสากลด้วยนะครับผมโอเค เมื่อเรามี Data แล้วก็เข้ารหัส hash ได้แล้วนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ Data กับ hash เนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปนะครับทำให้มันต้องมีการเพิ่มขึ้นมาก็คือการเพิ่มชื่อบล็อกเข้ามานะครับชื่อบล็อกเนี่ยก็เป็นบล็อกที่หนึ่งบล็อกที่สองบล็อกที่สามไปเรื่อยเนาะแล้วก็ไอ้ตัว node นะครับไอ้ node เนี่ยก็เหมือนกับเป็นชื่อสกุลอีกทีนึงนะครับก็เหมือนกับเออเมื่อเรามีบอกมีชื่อปั๊บก็ต้องมี node ที่เป็นสกุลเนาะนะครับผมมันก็จะช่วยเพิ่มในการเออการเข้ารหัสที่มันยากขึ้นนั่นเอง นอกจาก Data อย่างเดียวเนาะนะครับสมมติว่าเออผมมี node ตรงนี้ใช่ไหมสังเกตว่าครับเปลี่ยน node ปั๊บอ่าไอตัว hash ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับทำให้ไอตัวเนี้ยเออเป็น node ของประจำ Data ของชื่อว่า meehai นะครับถ้าเปลี่ยน node ของตัวนี้ออกไปนะครับมันก็เป็น node รหัสที่ หนึ่งหกหก สามหนึ่ง ของ Data meehai นั่นเองครับไอ้ตรง hash นี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันเนาะดังนั้นครับเออสรุปได้ว่านะครับไอ้ hash เนี่ยมันจะใช้ข้อมูลก็คือใช้ข้อมูลของชื่อของบล็อกนะครับแล้วก็ข้อมูลของชื่อ node นะครับผมแล้วก็ข้อมูลของ Data นะครับมา generate เป็นเข้ารหัสของเป็น hash ขึ้นมานั่นเองเป็นบล็อกหนึ่งบล็อกนั่นเองนะครับแล้วบล็อกเชนเป็นยังไงครับบล็อกเชนครับมันก็เอาบล็อกของเมื่อกี้มาต่อๆกันเป็นหลายๆตัวเนาะนะครับก็มีมากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปนะครับก็จะกลายเป็นบล็อกเชนหนึ่งบล็อกเชนก็คือหนึ่งคนที่เอาไว้ในการตรวจสอบข้อมูลนะครับเมื่อมันมีคนใดคนหนึ่งที่มันมีข้อมูลที่มันเปลี่ยนไปอ่ะอย่างเช่นผมเปลี่ยนไปข้อมูลตรงเนี้ยนี่เห็นไหมครับเมื่อมันเมื่อมันมีคนใดคนหนึ่งที่มันมีข้อมูลเปลี่ยนไปปั๊บไอ้ตัวบล็อกเชนหลังๆเนี่ยมันก็จะเกิดการ error เกิดขึ้นเป็นสีแดงใช่ไหมฮะมันจะมันจะกลายเป็นสีเขียวก็ต่อเมื่อทำการ mining แล้วนะครับนี่ครับทำการ generate mining นะครับปั๊บปั๊บปั๊บนะมันก็ต้องทำการตรวจสอบทุกคนเลยนะครับ เมื่อมีระหว่างทางเกิดขึ้น ทุกๆคนก็ต้องมาช่วยกันตรวจสอบนั่นเองอันนี้คือความโปร่งใสของบล็อกเชนตรงนี้นะครับอ่ะแล้วไอ้การไอ้การ mining เนี่ยไอ้การ mining มันคืออะไรไอ้การ mining เนี่ยมันก็คือการที่จะ generate hash ใช่ไหมครับดังนั้นครับไอ้คำว่านักขุด bitcoin นักขุดเหมืองอะไรแบบเนี้ยมันก็คือแต่ละคนเนี่ยจะต้องทำการ generate ไอ้ตรงนี้แหละทำการ mining ไอ้ตรงเนี้ยที่มันได้ค่า hash ขึ้นมานั่นเองนะครับอันนี้คือความหมายของนักขุด bitcoin นะฮะโอเคต่อมานะครับก็เอ่อกลับมาเข้าเรื่องครับก็มาดูว่านะครับมันจะมีไอ้ตรงหนึ่งที่มันเพิ่มมานะครับก็คือ provide ตรงนี้เนาะไอ้ตัว provide hash เนี่ยมันก็คือ hash ของบล็อกก่อนหน้านะครับไอ้บล็อกที่หนึ่งเนี่ยไม่มี hash ศูนย์นะครับดังนั้นครับไอ้บล็อกที่หนึ่งเนี่ยมันเลยเป็น hash ก่อนหน้าก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมส่วนไอ้บล็อกที่สองเนี่ยมันมี hash ก่อนหน้าก็คือ hash ของบล็อกที่หนึ่งอ่าใช่ไหมครับมันจะเหมือนกันเลยครับไอ้รหัส hash hash ของบล็อกที่หนึ่งอ่ะมันจะเหมือนกับ provide hash ของบล็อกที่สองนะครับมันถูกส่งต่อกันมานะครับอ่าแล้วก็ไอ้ hash ของบล็อกที่สองเนี่ยก็จะกลายเป็น provide hash ของบล็อกที่สามนะครับต่อต่อกันไปนะครับมันเลยเป็นการเช็คว่าเนี่ยถ้ามีถ้ามีบล็อกก่อนหน้านะครับสมมุติว่าถ้ามีบล็อกก่อนหน้าที่มันมีข้อมูลเปลี่ยนไปปั๊บไอ้บล็อก provide hash เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปทำให้เอ่อการ generate ตรงนี้มันจะเกิดการ error เกิดขึ้นนั่นเองทำให้ต้องมีการทำการ mining ใหม่ของแต่ละบล็อกด้วยนะครับถึงจะสำเร็จและก็ success ที่สุดนะครับผมโอเคแล้วมาดูไอ้ตรงหนึ่งครับว่าสมมุติว่ามันมีระหว่างทางมีมีการ generate มากกว่า มากกว่าหนึ่งบล็อกพร้อมกันอย่างเช่นบล็อกที่สองกับบล็อกที่สี่เนี่ยมีการ generate พร้อมกันหรือว่ามีคนใดคนหนึ่งมาแฮกระหว่างทางเนี่ยมันจะมีการตรวจสอบกันอย่างไรเนาะอันนี้ผมจะไปดูเรื่องเกี่ยวกับเออเขาเรียกว่า Consensus Protocol เนาะไอ้ Consensus Protocol เนี่ยมันก็จะมีเหมือน Majority Vote เนาะเหมือนกับเอ่อการประชาธิปไตยนะครับถ้ามีใครคนหนึ่งหรือว่าบล็อกบล็อกไหนบล็อกหนึ่งน่ะมีการเปลี่ยนแปลงไปแค่บล็อกเดียวนะมันแต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแสดงว่าไอ้บล็อกที่มันนอกคอกแกะดำเนี่ยมันคือสิ่งที่สิ่งที่ผิดปกตินะครับแล้วสิ่งที่ปกติเนี่ยมันจะถูกคัดออกแล้วก็แทนที่ด้วยบล็อกของคนส่วนใหญ่กลับมาเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นการเช็คความถูกต้องนะครับของของประชาธิปไตยของไอ้โปรโตคอลบล็อกเชนนะฮะอะไรประมาณนี้เนาะนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าไอ้ตัว proof of work นะครับไอ้ proof of work เนี่ยมันก็จะมีไอ้ตัว Consensus Protocol เนี่ยมาตรวจสอบด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ proof of work เนี่ยมันก็จะให้คนที่เอ่อมีทำการ create blockchain หรือว่าการทำ mining blockchain หรือว่าการทำ generate hash เนี่ยมีการตรวจสอบช่วยๆกันเนาะนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อ proof of work ก็คือคนที่ทำการขุดเหมือง คนที่ หนึ่ง คนที่ สอง คนที่ สาม นะครับ ก็ทุกคนนั้นก็จะมีการแข่งกันขุด หรือว่าแข่งกันถอดรหัส hash ขึ้นมา เมื่อมีการถอดรหัส hash กันได้ขึ้นมาปั๊บ ก็จะเลือกเอาคนที่ดีที่สุดนะครับไอ้ความหมายคนที่ดีที่สุดก็คือ hash ที่อาจจะเป็น hash ที่มีความ success ที่มันเอ่อปริมาณของบิตไบต์น้อยที่สุด หรือว่า hash ที่มีความเอ่อมีความซับซ้อนมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนที่สร้างหรือว่า create blockchain นั้นๆว่าจะว่าจะกำหนดเงื่อนไขของบล็อกเชนยังไงนะครับในการทำ generate ของ hash ขึ้นมานะครับในการ proof of work แต่ละคนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเออเป็นทฤษฎีคร่าวๆเนาะนะครับคร่าวๆนะแบบเร็วๆนะครับไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง